บทที่ 18 หลังจากยืนนิ่งและใคร่ครวญอยู่ครู่หนึ่ง Yuan ตัดสินใจว่าเป็นการดีกว่าที่เขาและ Mo Zhou ควรยอมรับว่ามาจากสำนักโลหิต ถูกต้อง ข้าเป็นลูกศิษย์ของสำนักโลหิต เขาพูดด้วยเสียงเต็มเปี่ยมด้วยความมั่นใจ และข้าไม่ว่าอะไรที่จะแสร้งคำเป็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ไม่เคยเกิดขึ้น แต่ท่านต้องสัญญาข้าว่า เพื่อนของข้า Mo Zhou จะไม่ถูกกลั่นแกล้งโดยเพื่อนลูกศิษย์ของเขาอีก เต่าอี้ Yuan Mo Zhou แทบไม่เชื่อหูตัวเองแล้วเริ่มร้องไห้ ทำไม Yuan ถือทำให้เขาถึงขนาดนี้ เมื่อเขาไม่ได้ทำอะไรดีพอที่จะสมควรได้รับการปฏิบัติแบบนี้ Mo Zhou ใช่ไหม ผู้นำสำนักหันไปมอง Mo Zhou ครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดว่า เจ้าจะเป็นลูกศิษย์ของข้าตั้งแต่วันนี้ ใครที่กล้าแตะต้องเจ้าจะต้องมาตอบกับข้า อะไรนะ เมื่อผู้นำสำนักประกาศ ทุกคนในที่นั้นอ้าปากค้างด้วยความตกใจ รวมทั้ง Mo Zhou ด้วย ไปกราบอาจารย์ใหม่ของเจ้าเสีย ผู้นำสำนักพูดต่อ Mo Zhou กราบลงบนพื้นทันที แล้วกราบไหว้เขา ลูกศิษย์ขอกราบอาจารย์ ดี ตั้งแต่วันนี้เจ้าจะฝึกฝนภายใต้การดูแลของข้า ครับ Mo Zhou ตอบด้วยเสียงเต็มไปด้วยความกระตือรือร้น แม้ว่า Yuan ไม่คาดคิดถึงผลลัพธ์แบบนี้อีกครั้ง แต่เขาก็พอใจมากกว่า งั้นข้าจะลาไปแล้ว เขาพูด ผู้นำสำนักพยักหน้า แล้วมอง Mo Zhou อีกครั้ง ไป พาแขกของเราไปที่ทางออก ครับอาจารย์ ดังนั้น Mo Zhou จึงพา Yuan และเสี่ยวหัวออกจากฝูงชน เมื่อพวกเขาไปแล้ว ผู้อาวุโสเจียงพูดว่า ผู้นำสำนัก การที่ทำให้ Mo Zhou เป็นลูกศิษย์ของท่านนั้น มันค่อนข้าง หืม ผู้นำสำนักหึดฮัดอย่างเย็นชา ถ้าเจ้ายังไม่สังเกตเห็น เทคนิคการต่อสู้ด้วยดาบที่เด็กคนนั้นใช้ เป็นหนึ่งในเทคนิคที่ทรงพลังที่สุดของสำนักโลหิต อะไรนะ นั่นหมายความว่า เด็กคนนั้นไม่ใช่แค่ลูกศิษย์ธรรมดาจากสำนักโลหิตอย่างแน่นอน เมื่อพิจารณาจากความสามารถและความสามารถในการต่อสู้ข้ามขอบเขตหลายระดับ ข้าจะไม่แปลกใจเลย หากอาจารย์ของเขาคือหัวหน้าสำนักโลหิตท่านเลือดเอง ท่านเลือด ผู้อาวุโสเจียงสั่นด้วยความกลัว เพียงแค่ได้ยินชื่อของเขา และถ้าคนอย่างเขาเรียก Mo Zhou ว่าเพื่อน แล้วมีความเป็นไปได้สูง ที่สำนักโลหิตจะช่วยเราหากเราตกอยู่ในอันตราย เพราะความสัมพันธ์ของพวกเขา หากเป็นอย่างนั้นข้าจะไม่ลังเลที่จะทำให้เขาเป็นลูกศิษย์ของข้า แม้ว่าจะทำให้ลูกศิษย์หลายคนไม่พอใจ ผู้อาวุโสเจียงจ้องมองเขาด้วยสายตาเต็มไปด้วยความชื่นชม คิดไม่ถึงว่าผู้นำสำนักจะคิดไกลถึงเพียง รักษาความปลอดภัยของสำนักให้ปลอดภัย ไม่แปลกใจเลยที่เขาเป็นผู้นำสำนัก ผู้นำสำนักมีสติปัญญาคมชัดและฉลาด คิดไม่ถึงว่าข้าจะมาสงสัยในการตัดสินใจของท่านแม้แต่ชั่วขณะ ขอโทษครับ ถ้าเจ้าต้องการให้ข้าให้อภัย ก็ไปจัดการเรื่องยุ่งเหยิงที่เหลือนี้ให้เสร็จสิ้น ผู้นำสำนักพูดก่อนที่จะเดินจากไป ข่าวที่ Mo Zhou ลูกศิษย์ชั้นนอกธรรมดาคนหนึ่ง กลับกลายเป็นลูกศิษย์ของผู้นำสำนักอย่างกระทันหัน ออกมาจากที่ไหนไม่รู้ และทำให้ลูกศิษย์ทุกคนในสำนักกระบี่บินตกใจ โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในตำแหน่งสูงสุดแล้ว อะไรนะ ไอ้ไม่มีใครอย่าง Mo Zhou จะถูกเลือกเป็นลูกศิษย์ของผู้นำสำนักได้อย่างไร ในเมื่อพวกเราทำงานหนักแค่เพื่อตำแหน่งนั้น สวรรค์ไม่ยุติธรรม โลกนี้ไม่ยุติธรรม ไม่ต้องสงสัยว่าหลายคนเริ่มเกลียด Mo Zhou เพราะโชคดีและความไร้สาระของเขา แต่น่าเศร้าที่มีผู้นำสำนักหนุนหลัง ใครจะกล้าแตะต้องเขาตอนนี้ นอกสำนักกระบี่บิน Mo Zhou คุกเข่าลงแล้วกราบไหว้ Yuan Yuan ตกใจเล็กน้อยจากพฤติกรรมของเขา เจ้าทำอะไรน่ะ Yuan พยายามยกเขาขึ้นจากพื้น เต่าอี้ ไม่ พี่ชาย Yuan ทุกอย่างที่เจ้าทำเพื่อข้า ข้าไม่รู้ว่าจะสามารถตอบแทนได้หรือไม่ แต่ข้าจะทำให้ดีที่สุด ในฐานะลูกศิษย์ของผู้นำสำนัก แล้ววันหนึ่งข้าจะคืนหนี้นี้ Yuan ยิ้มแล้วโบกมือลวกๆ ไม่ต้องกังวลเรื่องนั้น อย่างที่ข้าบอกแล้วหลายครั้ง ข้าไม่ได้ทำเพราะต้องการผลตอบแทนอะไร ไม่ นี่ไม่ใช่ผลตอบแทน ข้าทำเพราะข้าอยากทำ เหมือนกับเจ้า เขาตอบอย่างรวดเร็ว Yuan บอกได้ว่า Mo Zhou จะไม่เปลี่ยนใจไม่ว่าเขาจะพูดอะไรในจุดนี้ ดังนั้นเขาก็แค่เขย่าหัวในใจแล้วยอมรับผลลัพธ์ ก็ได้ทำอย่างที่เจ้าอยากทำ ข้าจะทำ และขอให้โชคดีกับผู้หญิงที่เจ้าชอบ ข้าเชียร์เจ้า คะ ข้า Mo Zhou เริ่มหน้าแดง งั้นข้าจะไปแล้ว ข้าได้สร้างปัญหาที่นี่มากพอแล้ว Yuan เริ่มเดินจากไป ขอให้ดูแลตัวเจ้าด้วย พี่ชาย Yuan Mo Zhou โบกมือให้เขาจากสำนักกระบี่บิน สักครู่ต่อมา หลังจากที่ Yuan ออกจากสำนักกระบี่บิน ข้อความต่างๆ ก็ปรากฏต่อหน้าเขา ยินดีด้วย เจ้าได้ปลดล็อกระบบสายสัมพันธ์ Mo Zhou ได้ถูกเพิ่มเข้าสู่สายสัมพันธ์ของเจ้า ระดับสายสัมพันธ์ของ Mo Zhou ได้เพิ่มขึ้นเป็นคนรู้จัก ระดับสายสัมพันธ์ของ Mo Zhou ได้เพิ่มขึ้นเป็นเพื่อน ระดับสายสัมพันธ์ของ Mo Zhou ได้เพิ่มขึ้นเป็นพระเพราช ยินดีด้วย ระดับสายสัมพันธ์ของเจ้ากับ Mo Zhou ได้ถึงพระเพราช เจ้าได้รับผลดังต่อไปนี้จากระดับสายสัมพันธ์ของ Mo Zhou ความกตัญญูของ Mo Zhou ความกตัญญูของ Mo Zhou เพิ่มความชำนาญการใช้ดาบ 25%และความเสียหายจากดาบ 10%ความชำนาญการใช้ดาบ เพิ่มการควบคุมเมื่อใช้ดาบ ความเสียหายจากดาบ เพิ่มความเสียหายเมื่อใช้ดาบ ยินดีด้วย เจ้าได้ปลดล็อกสมาคม สมาคม สำนักกระบี่บินได้ถูกเพิ่มเข้าสู่สมาคมของเจ้า เพราะความวุ่นวายที่เจ้าได้สร้างขึ้นที่นั่น ความสัมพันธ์ของเจ้ากับสำนักกระบี่บินได้ลดลงอย่างมาก เพราะระดับสายสัมพันธ์ของเจ้ากับ Mo Zhou ลูกศิษย์หลักของสำนักกระบี่บิน ความสัมพันธ์ของเจ้ากับสำนักกระบี่บินได้เพิ่มขึ้นอย่างมาก ยินดีด้วย เจ้าได้ปลดล็อกชื่อเสียง เนื่องจากการกระทำของเจ้าที่สำนักกระบี่บิน ชื่อเสียงของเจ้าได้เพิ่มขึ้น 10 ชื่อเสียง เพิ่มขึ้นเมื่อเจ้าสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเจ้า Yuan เกือบจะปวดหัวจากจำนวนการแจ้งเตือนที่ถูกส่งมา เราควรไปที่ไหนต่อ Yuan ถามเสียวหัวเมื่อพวกเขาออกจากพื้นที่นั้น เสียวหัวใคร่ครวญขณะที่รูปร่างของเขาเข้าไปในป่า หากคุณชื่นชอบตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ทุกสัปดาห์ ในตอนหน้า Yuan และเสี่ยวหัวจะพบกับการผจญภัยใหม่ในป่าลึกลับ ติดตามความตื่นเต้นต่อได้ในบทที่ 19 การเดินทางสู่ป่าลึกลับ ขอบคุณที่รับฟังและโปรดติดตามต่อไป